อนนักต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ
สวัสดีค่ะ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์มาแล้วนะคะ เจอกันในวันสงกรานต์แบบนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ วันหยุดยาวหลาย ๆ คนก็คงจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ไปรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่กันนะคะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมความปังของวงการบันเทิงมาฝากกัน รวมถึงพรดี ๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการค่ะ
ความดังไม่คงที่ความดีสิคงทน คำคมนี้ยังใช้ได้ดีกับคนในวงการบันเทิง ที่คลื่นลูกใหม่พร้อมแจ้งเกิดตลอดเวลาค่ะ แต่หากจะอยู่ให้ยั้งยืนยงในวงการบันเทิงไทย ไม่เพียงฝีไม้ลายมือที่ต้องไม่มีตกและพัฒนาขึ้นตามชั่วโมงบินแล้ว ยังต้องอาศัยอีกหลายปัจจัย โดยเฉพาะระเบียบวินัยในการทำงานกับคนหมู่มากค่ะ อาโยทัศวรรณที่ไม่เพียงเก๊าการแสดง จนเป็น acting coach ถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ด้วย ก็เผยว่าแม้จะวาดฝีมือมานานถึง ห้าสิบ ปี แต่ทุกวันนี้ยังคงมีงานละครชนิดเรื่องชนเรื่อง ซึ่งที่ทำให้มีงานเลี้ยงชีพได้แม้วัยขนาดนี้ สิ่งสำคัญคือความรับผิดชอบ และให้เกียรติในงานทุกชิ้น ไม่ว่าบทจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามค่ะ
เราไม่ไปสายเราทำการบ้าน เราไปถึงก็พร้อมที่จะที่จะทำงานได้เลยอย่างเงี้ยเข้าใจบท แล้วก็ฟังผู้กำกับว่าเขาต้องการยังไงยังไงยังไง เราก็เล่นตามที่เขาต้องการงานเนี้ยเลี้ยงเราอะเรามีทุกอย่างในชีวิตของเราได้เพราะงานอาชีพนี้ เพราะฉะนั้นงานทุกงานที่เขามาจ้างเราอะเราต้องเห็นคุณค่า ถ้าเรารับมาแล้วเนี่ยเท่ากับเราต้องรับผิดชอบ งานชิ้นนั้นแหละ แล้วเราก็ต้องให้เกียรติงานชิ้นนั้น เราก็ต้องทำให้เต็มที่อะเราจะดูถูกงานชิ้นนั้นไม่ได้เลย ไม่ว่าบทมันจะแบบว่า จนหรือแบบว่าไม่สวยไม่งาม แค่มีอคติกับตัวละครที่เรารับมาเนี่ย มันก็ไม่ได้แล้วอะ
เช่นเดียวกับศิลปินแห่งชาติรองเขามูลคดีในวัยหลักเจ็ดที่ละครรุมจีบไม่แพ้เด็กรุ่นใหม่ ก็ประกาศลั่นไม่คิดเกษียณตัวเอง จนกว่าวันที่ร่างกายจะไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
พ่อเป็นคนชอบทำงาน และเวลาพ่ออยู่กับงานและพ่อมีความสุข ที่เขายังจ้างเราอยู่ เพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวเรา เรายังทำงานได้ และเมื่อทุกคนยังเห็นคุณค่าของเรา เราก็ควรจะเดินต่อไป
อีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสสุดฮอตที่กดรีโมทไปช่องไหนก็เจอ เพราะไม่ว่าจะบทพ่อพระเอกพ่อนางเอกหรือบทคุณปู่ ปุ๊มนตรีก็ครองแทบทั้งหมด ซึ่งเจ้าตัวเผยว่านอกจากวินัยการทำงานที่เน้นย้ำกับตัวเองตลอดชีวิตการแสดง สี่สิบ ปีแล้ว ยังต้องไม่ทำตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้ว เพราะสิ่งสำคัญที่ยึดมั่นและปฏิบัติอยู่เสมอ คือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในงานทุกชิ้นที่รับ โดยเฉพาะกับนักแสดงรุ่นลูกที่ถือเป็นครูด้านการแสดงให้กับตนเหมือนกันค่ะ
บางครั้งเออเด็กคนนี้ ตัวเล็กๆเนี่ยปรากฏว่าสามารถที่จะเล่นอย่างนี้ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยเนี่ยบางทีเขาก็มีความบริสุทธิ์อะไรต่างๆนานาที่เขาเวลาที่เขาส่งออกมาเนี่ย มันน่าศึกษาการตีความของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันหน้าที่เราเนี่ยเราก็คือต้องศึกษาตัวละครทุกตัวที่เราเล่นด้วยแล้วก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกันให้กัน เอามาจากกันอะไรเงี้ย สอดประสานกันอย่างดีที่สุดในการแสดงครับ
ลูกก็อาจจะมองว่าคุณอาเป็นครูในการทำงาน แต่ว่าคุณอาก็มองย้อนกลับไปได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ว่าเขาเขา ใช่ครับ คือเขาอาจจะ ห เห็นว่าเราเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเราน่ะเห็นว่าเขาเป็นครู
ค่ะ
คือทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะนักแสดงรุ่นใหม่เนี่ย เราก็ดูว่าเขา เขาเล่นยังไง
ค่ะ
ถ้าเราไม่ดูเขา มันก็ เราไม่รับฟังเขา เราไม่ ไม่ <tsk> ไม่สอดประสานไปกับเขาเนี่ย มัน มัน มันจะเล่นไปด้วยกันไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้องไป เอ่อ รับบทใหม่ ๆ กับผู้คนใหม่ ๆ กับตัวแสดงใหม่ ๆ เนี่ย เราก็จะต้องเต็มที่กับมันตลอด เพราะเรา เพราะเรา เพราะเรารัก
ค่ะ
รักอาชีพเนี้ย
คำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นพรอันประเสริฐนะคะ ก็สามารถปรับใช้ได้กับทุกอาชีพจริงๆ ฝนคนหนึ่งก็จะนำมาปรับใช้กับการดำเนินงาน แล้วก็ดำเนินในชีวิตในแต่ละวันด้วยนะคะ ไปกันต่อที่มิกค์ทองระยาค่ะ ก็ถือว่าเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีวินัยในการทำงานมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ ล่าสุดฝึกฝนเรื่องของการเต้นค่ะ
ยกตำแหน่งพระเอกเอวพริ้วให้ไปเลยสำหรับหนุ่มหล่อกล้ามล่ำมิกทองระยะ ที่ช่วงนี้ไม่รู้ไป happy หลงไหลอะไรกับการ dance เพราะว่างจากการถ่ายละครปุ๊บ เจ้าตัวก็จะขยันควงเพื่อนๆนักแสดงเปิดเพลงอัดคลิปโชว์สเต็ปเทพลงโซเชียลทันทีอะ
เราก็แบบมีเริ่มมีเริ่มเต้นบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบโอ๊ยแฟนๆเขาแฟนๆพี่น้องๆแฟนๆคลับเขาก็ชอบอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอยากเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยฮะแล้วพอเวลาเราไปไหนเราแบบมีมี feel มีเอ้ยโอเคนะมีคนแบบเอ้ยคลิปนี้โอเคน่ารักดีผมก็เลยเต้นๆดูอะไรเงี้ยฮะมันก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันก็โอเค
ซ้อมนานไหมแต่ละท่า
นานครับผมผมค่อนข้างซ้อมนานเหมือนกันครับเพราะว่ายากนะฮะผมว่าการเต้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับถ้าเราแบบค่อนข้างตัวสูงด้วยอะไร
พอคนแซวรู้สึกไงบ้างว่าเป็นพระเอกเอวพริ้ว
เขินเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ก็ขอบคุณครับก็ขอบคุณครับผมถือว่าถือว่าเป็นคำชมส่วนใหญ่เขาก็แบบเขาเขาก็ชมว่าเออก็น่ารักนะในในแบบของเรานะครับผมก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แต่หลายๆคนก็มีแบบ เอามาอีกนะชอบนะอยากดูอีกนะอะไรผมผมก็ ฟังแล้วผมก็เขาเขาจริงจังหรือเปล่าหรือว่าเขาแกล้งเราอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคเราก็เต็มที่ครับผมเขาก็น่ารักดี
แต่พอถามถึงอีกหนึ่งฉายาพระเอกสายมูที่ช่วงนี้ขยันเดินสายทำบุญขอพรบ่อยครั้ง งานนี้หนุ่มมิกก็ถึงกับขำก่อนจะบอกว่า หากมีโอกาสก็ไปทำบุญไหว้พระบ้างก็เท่านั้น ไม่ได้ไปทุกที่ทำทุกอย่างหรือเป็นสายมูตัวพ่ออะไรขนาดนั้นจ้า
เรื่องมูก็เป็นเรื่องของจิตใจความสบายใจนะคะ ไปกันต่อที่นางงามคนสวยแอนชิลีค่ะ สานฝันการเป็นนางงามจนคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จนะคะ แต่มีอีกหนึ่งฝันที่อยากจะไปให้ถึงคืออะไรคะ
ใกล้จะอำลามงส่งต่อสายสะพายให้นางงามคนต่อไป แต่สาวเรียวไซส์บิวตี้แอนชิลีก็ไม่คิด bye bye วงการบันเทิงค่ะ เพราะชอบงานด้านนี้ โดยเฉพาะงานแสดงที่ยังคงมุ่งมั่นอยากชิมลางบทนางร้าย แม้จะกังวลเบาๆเรื่องความสูง ที่อาจจะหาพระเอกประกบยากค่ะ
ยังอยากเป็นนางร้ายอยู่ แอนเจลีนาโจลีเขาเลิศเขาลายลึก คือสุดยอดจริงๆ ใครดูแล้วก็ต้องต้องยอมอะค่ะ ก็อยากฝึกให้ถึงจุดนั้นให้ได้ ต้องหาพระเอกสูงกว่าก่อนเนาะ กูเข้าใจอะค่ะว่าแบบว่าแอนเป็นลูกครึ่งก็ได้สายฝ่ายคุณพ่อมาเรื่องความสูง ก็ยากนิดหน่อยสำหรับประเทศไทย แต่ว่าก็มีพระเอกสูงอยู่นะมาได้
แม้ตอนนี้จะยังไม่มีบทไหนยื่นมาแต่นางงามคนสวยก็พร้อมไว้ก่อน ด้วยการลงเรียนการแสดงไว้บ้างแล้ว บทมาเมื่อไหร่ก็ลุยได้เลยค่ะ
ขอให้ไปถึงฝันนะคะ ส่วนตอนนี้ไปต่อกันที่พี่เล็กฝันเด่นนะคะ นักแสดงจิตอาสาค่ะ ก็ออกมาชี้แจงแบบชัดเจนเลยนะคะ ว่าทุกงานการกุศล ทุกการช่วยเหลือใดๆ ไม่มีการเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ลงแรงลงใจและลงเงินทำงานจิตอาสามานานนับ ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะเล็กฝันเด่น โดยย้ำชัดว่าการออกไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนในทุกสถานการณ์ เป็นการควักเงินของตัวเองทั้งสิ้น และมีอุดมการณ์ชัดเจนว่าไม่มีการเปิดรับบริจาคเงินเพื่อความสบายใจในการทำงานค่ะ แต่หากคนสนิทอยากจะร่วมทำบุญก็ไม่เคยปฏิเสธน้ำใจ แต่จะมีการส่งบิลให้ดูทุกครั้งว่านำเงินไปใช้ทำอะไรบ้างค่ะ
เงินบริจาคมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มันละเอียดอ่อน มันเราไม่รู้จะต้องจะต้องไปยังไงต่อยังไงเข้าใจป่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเราทำในกรอบที่เรียกว่าพอดีพอเพียงแล้วไปได้ มันก็ถึงทำให้เราอยู่ทุกวันนี้ได้ปีหนึ่งเนี่ยภัยพิบัติมีอย่างน้อยสามครั้งมากสุดประมาณแปดครั้ง ครั้งหนึ่งออกไปตีไปเลยประมาณสองหมื่น สองหมื่นถ้าเกิดออกเองเลยนะ ออกเองหมายถึงว่าออกเองกับในทีมเนี่ยสองหมื่นฉะนั้นเนี่ยแปดครั้ง ก็เท่าไหร่อะแปดครั้งครั้งละสองหมื่นแสนหกอ่ะแสนหก เพื่อนที่ไปห้าคนช่วยกันนู่นนี่นั่นเท่ากับว่าปีหนึ่งอะผมออกประมาณครึ่งหนึ่ง แปดหมื่นมันเป็นความสุขที่เราแลก เราเลือกเองแล้วเราต้องแลกที่จะได้มา ฉะนั้นมันมันเลยไม่มีความจำเป็นที่ว่าอยากสุขอยากลุยอยากช่วยคน แต่ เดือดร้อนคนอื่นไม่เอาดิเพราะเรากำลังทำด้วยความสุขเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขกับการให้ และเราไม่บั่นทอนความรู้สึกตัวเองไม่กินใจตัวเองไม่กินกำลังตัวเองแล้วก็ไม่กิน ความรู้สึกของคนใกล้ชิดเนี่ยผมว่าเราทำได้เราทำเลย
และฝันเด่นยังเผยอีกว่าน้อยครั้งที่จะนำเรื่องการทำงานกลับไปเล่าให้ครอบครัวฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกสาวน้องฮานิ ซึ่งตนจะพูดก็ต่อเมื่อลูกเอ่ยปากถามเองค่ะ
ในบริบทที่เราทำ มันก็จะส่งผลดีดีที่สุดก็ต่อเมื่อมีคนอื่นมาเล่าให้ฟัง ดีกว่าเราไปเล่าเองมันไม่ใช่พ่อเล่าอ่ะ แต่มันเป็นจากคนอื่นพูดแล้วหรือบางทีบางคนที่เขาได้รับความช่วยเหลือจากเราแล้วมาพูดไง ฉะนั้นความภาคภูมิใจมันไม่ได้เกิดจากการที่พ่อมาเล่าให้ฟัง มันเกิดจากการที่พ่อได้กระทำแล้วมีคนอื่นมาเล่าให้ฟัง
และแม้จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสังคมแต่เล็กฝันเด่นก็ไม่ได้บังคับให้ลูกสาวต้องเดินตามรอย โดยมองว่าควรเป็นความสมัครใจของลูกที่อยากจะทำจะดีที่สุดค่ะ
เป็นความสุขที่ทำด้วยใจจริงๆนะ คืนนี้ฝนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ร้อนมาต้องสาดความรักให้กันสาดอารมณ์สุขสันต์ให้ชื่นใจ จะร้อนนักก็เลยต้องสาดรอยยิ้ม